ทุกคนเดี๋ยวออกหาอาหารมา หาไว้ทำอาหารก่อน ลองไปดูลำห้วยตรงนี้ว่ามันจะมีอาหารอะไรบ้าง หาเก็บผักด้วยนะ เมนูวันนี้ก็คือผักกูด ฉาบผักกูด กินกับกะปิ โหมะนาวลูกเบ้อเร่อเลยเฮ้ยนี่มะนาวป่ะเนี่ย ฮะ มะนาวเนาะ โอ้ลูกเบ้อเร่อเลย นี่ มะนาวลูกเบ้อเร่อเลยเอา เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาฝาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวขึ้นมาเอาไว้ใส่ บีบใส่พริกกะปิ กล้วยก็มี โอ้โหในต้นมะนาวลูกเบ้อเร่อเลยนะ ว่ามะนาวแพงนะที่นี่มีโยนทิ้งเลย เพราะว่ามันเข้ามาลึกเข้ามาลำบาก ไหนทางลงไอ้หนู อ๋อ นี่เลยนี่หนูใช่ป่ะ นี่ป่ะ ไม่ได้
ไม่รู้นะแห้งหรือเปล่า
เหรอ ไม่แห้งหรอกน้ำ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วฟู่ฟู่ฟู่อยู่ไม่แห้ง ถ้าน้ำข้างล่างแห้งข้างบนก็ไม่มีน้ำเลย มันตกอ่ะ
น้ำแห้ง
ฮะ น้ำแห้งอ้าว ยุ่งเลยที่น้ำแห้งตรงไหนเมื่อกี้วิ่งมาไม่มีน้ำไม่แห้งก็ น้ำแห้งแล้วฮะ น้ำเนี่ย ดีนะไปเดินนำหน้าเจ้าถิ่นอ่ะ ฮะ
ไกลนะ
เออไม่น่าไกลหรอกแค่ไม่กี่กิโล หุ่นจะได้ผอมๆ ไอ้ รอดูเผื่อมีปูมีกบไหม โอ้โหเราจะได้ท่าไหมเนี่ยไม่มีเสียงน้ำเลยวะ หรือว่าไปข้างล่างไหม ข้างล่างนู่นน่ะ เออตรงที่มันมีน้ำน่ะไป
มันไม่มี
มาตอนนี้ น้ำแห้งนะผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าไอ้ตรงที่ผมเดินตรงเนี้ยน้ำมันแห้ง แต่ว่าข้างบนอ่ะมันมีน้ำ แต่ว่าน้ำมันไปไหนมันลัดไปทางไหน มันจะมีลำห้วยแยกหรือเปล่าเดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันดู เดินตามลำห้วยไปนี่ไป วันนี้มีพระเอกนำ พระเอกนะจะเป็นพระเอกหรือเป็นโจร ฮะเจอผักกูดก็เก็บผักกูดก่อนเลยนะ ตุนไว้เลยผักกูดอะ
หย่อนไม่ค่อยมีแล้ว
นะ มันไม่มีน้ำแล้ว
ใช่
เดี๋ยวไปเดินตรงที่มันมีน้ำ นี่ไงท่อใครเนี่ย เนี่ยดินมันสไลด์โดนท่อ
ของเขาด้วย
น้ำของเขาใช่ไหม
ฮะ
เราก็ลักเจาะนี่ไม่ได้เหรอลักเจาะน้ำ
มันจะมีน้ำ
<laughs> มีสิน้ำ ไปลักของเขาเดี๋ยวเขาว่าเอา
นี่เจอน้ำแล้ว
นะ
น้ำขัง
น้ำขัง
นี่ไง
เออเจอน้ำจริงเลย น้ำมันโผล่ตรงนี้ปะ ดูที่มีปลาไหม
แล้วเราจะเดินมาทำไมทางนี้
เอาเวรเลยทีเนี้ย
ทางตันเนี่ย
ยุ่งเลย แล้วน้ำมาจากไหนเนี่ยสงสัยเนี่ย
ไม่รู้อะ
เออ
น้ำแห้งหรือเปล่า
ทางตันเลย ไปกลับทางเดิมกันนะ
เราต้องเดินขึ้นบนแล้วก็
เอาจัดไปเลยผู้นำทาง ผู้ชำนาญเส้นทาง
เราไม่มีเหล็กเลย
ทุกคนดูกล้วยอะดูกล้วยป่าเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมมีสองเครือ นู่นอะ
เห็นแล้วกินไม่ได้
ที่เขาเอาไปขายอ่ะต้นกล้าไปขายต้นละล้านต้นละล้านเนี่ย ในป่ามีเยอะแยะ น้ำมันมาฝั่งทางนี้ครับทุกคน มันมีทั้งสองฝั่งอ่ะ วันนี้เขาทำฝายไว้ นี่เขาทำฝายน้ำล้น
มีปลาด้วย
ไหนปลา
เนี่ย
ปลาอะไรปลาช่อนปะ
ลูกปลาน้อย
กินได้ไหมปลา
กินได้
นี่ฮะเห็นไหมครับตรงกลางมันจะมีท่อน้ำประปา ท่อขึ้นแล้วก็เขาจะใส่ต่อท่อนี้เขาเรียกว่ากาลักน้ำน้ำนี่กินได้ไหม ทำไม
อาบได้
ได้ เพราะน้ำมันไม่ได้ฉีดยา เดี๋ยวดูผักกูดไปเดินเดินไปตามน้ำตรงไหนดิ
เหมือนเขาก็เดินอ่ะเดินได้
เออไป นำหน้าพระเอกอะ
นี่ของเขา
เอาของเขา
ใช่นี่ทางเรามีลูก
เอาเหรอ อันนี้เขตใช่ไหม เดี๋ยวดูผักกูดกันทุกคน นี่ผักกูด แต่ว่ายังไม่มี ฤดูนี้มันไม่ค่อยมีผักกูด ต้องเดินเลาะไปข้างล่าง ต้นมะเขือนี่ก็เยอะจังแต่ว่ามันไม่โตอ่ะ จะได้เก็บลูกไปต้ม กินน้ำพริกกะปิสักหน่อย ไปพระเอกนำหน้า
เราไปขาย
เนี่ยเพชรกาแฟทุกคนไม่อดละกาแฟ เนี่ยกาแฟเพชรกาแฟ เราเอาไปต้มเลยไม่ได้ปะ
ไม่รู้อะ
ก็เอาไปใส่ไอ้นี่ตำเลย
กินได้เหรอ
เอาก็ไม่รู้อะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยดำๆน่ะ
ไหน
จับดูก่อนนี่ไงดำๆนี่ไง เม็ดกาแฟนี่ไง เนี่ยเม็ดกาแฟ
มันแห้งแล้วเนี่ย
ฮะ
อันนี้มันไม่ดีแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีสีแดงนั่นแหละ
อ๋อ
แล้วเขาเอาไปตาก
อ๋อ เราไม่ตากไม่ได้เหรอเอาไปแบบเราเอาไปตำตำตำใส่กระต้มน้ำกินเลย
ได้
<laughs> ไม่ได้ก็ไปไม่ได้ก็ไปงั้นอะ ตรงไหน อ๋อเราไปเดินเลาะลำน้ำมันจะได้บอกผักกูดอ่ะ
อ๋อ
ฮะ เอาไปตั้งต้นตรงนั้นเลย ตรงเนี้ยเมื่อกี้ทุกคน เมื่อกี้ผมเดินมาตรงนี้ เห็นไหม เมื่อกี้ไม่มีน้ำนะเออแปลกเหมือนกันนะ เวลามาถึงตรงนี้มีน้ำ เดินขึ้นไปดูไหมว่าน้ำมันโผล่มาได้ไง มันโผล่มาจากดินแน่นอนเลย
จากต้นไม้หรือเปล่า
นะ
ต้นไม้อ่ะ
หรือว่ามันมุดดินมาวะ
ไม่ใช่หรอก
เห็นผักกูดแล้วเนี่ย
ไปไหม
ฮะไปดิ
เย็นด้วยนะ
ฮะ
เย็นด้วย
เย็นนะทีดีมันไม่ร้อน นี่เหงื่อแตกโชกเลยเนี่ย โอ้โหนี่เห็นแล้วนี่ กับนี่ยอดอะไร
ไหน
เนี่ย ใช่ยอดตำลึงไหม
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่มั้ง
ใช่ต้มจืดไง
ทำไมมันใบมันงามแท้ เนี่ยนะ
ได้แล้ว
จริงบอก
ลึง
ใช่บอก
ยอดตำลึงเอาไป ต้มจืดได้
มันใบใหญ่แท้ ไม่ใช่ตำลึงวะทุกคนเพราะว่ามันไม่ใช่นะ
อย่าไปโดนรังมดแดงนะ
เอา นึกว่าอะไร
เดี๋ยวก็
เอาผักกูดดีกว่า
มันแก่แล้วอะ
เราก็ไม่เอาไม่ได้แก่เราเอาดียอดมันอ่อนไง นู่นนี่ยอดเนี่ยพอกินได้อยู่
นี่ไง มันเจอสีกินฟาง
เนี่ยตัวเนี้ยพอกินได้
เก็บได้ไหม
เอาเล่นเลย เอาไว้ทำไม นี่แหละตัวเนี้ยได้อันหนึ่งแล้วเนี่ย นี่สองอันแล้ว โอ้10 ยอดนี่ก็ กินอิ่มแล้ว เห็นไหมอิ่มไหม ตัวเล็กก็กินไม่อิ่มหรอ
แต่ผมไม่ชอบกิน
ไม่ชอบเหรอ
ไปหาต่อ
ดูลาดราวแล้วข้างบนไม่น่าจะมีต้นมะกรูดนะ
มี
ฮะ
มีอยู่แล้ว
ไปเผื่อเจอปลาช่อนไหม ไปเผื่อเจอปลาช่อน
มันจะไม่ได้
ฮะ
มันจะเจอไหม
ไม่รู้อะเผื่อมันเจอ อนาคตไปรู้ได้ไง เผื่อมันเจอเผื่อมันนอน นั่งกระดิกหางให้เราไปหามันทำไงล่ะ <laughs> ไป น้ำใสดิ เมื่อกี้ผมเดินเลาะลงมามันไม่มีน้ำนะทุกคน แต่ว่าเวลามันแล้วน้ำมันเย็นด้วยโอ้โหเดี๋ยว วันนี้จะมาอาบน้ำตรงนี้ ตอนเย็น เดี๋ยวผมจะพาไปเดิน สุดเลยตรงที่ว่าน้ำมันออกมายังไงเพราะว่าเมื่อกี้ ผมเดินมาแล้วมันน้ำมันไม่มีนี่น้ำ
เดี๋ยวก็พูดจะไม่ค่อยมีแล้ว
มีไหมปรากฏ มันไม่ใช่ดงมันนะเนาะ
ถ้ามีต้องดูข้างนอกครับ
เดี๋ยว ถ้ามัน ไม่มีเดี๋ยวเราเดินล่องลงไปข้างล่างอีกประมาณสัก2 กิโล
ได้
นะ
ได้
เดินไหวไหม
ไหว
2 กิโล
ไหว
มันมีผักอะไรบ้างที่มันกินได้อยู่เลยนะ อันนี้กินได้ไหมนี่ต้นอะไร ผักกูดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ผักกูด
ทำไมมันต้นมันใหญ่แท้ ใช่ป่ะ
ผักกูดหนามอ่ะกินไม่ได้
นี่มันโคตรผักกูดเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่หรอกเฟิร์น
ใช่ ก็ดูดิเนี่ยใบเหมือนกัน
ทำไมมันไม่มียอดอะ ไม่มี
มันแก่แล้วไง
ไม่ใช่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 
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
<laughs> โห
แล้วได้ไปปวด
น้ำใสดีครับทุกคน
สองยอดแล้วก็อิ่มแล้ว
ไม่หมูไปเอาไว้ตรงไหนละสองยอดเอง มันมีเยอะแยะ น้ำมันมาได้ยังไงยังงงอยู่ละเมื่อกี้เดินลงมามันไม่มีน้ำ แต่เวลาเดินขึ้นไปมันมีน้ำ อยากรู้ต้นตอว่ามันมาจากไหน ทำไมมันโผล่มาได้ยังไง โอ้โห ต้นกล้วยแล้วเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยมันยังอ่อนอยู่หรือเปล่านั่นน่ะกล้วยอ่ะ
นู่นละ ทำไมมันสูงจังอะ
เราไม่น่าตัดได้นะ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะโค่นทับหัวเรา
โอ้ไปตัดทำไมล่ะของป่าไม่ตัด
ตัดได้
ไม่ได้หรอกของป่าจ้ะไม่ได้ กล้วย
อ๋อเย็น
เย็นเหรอ โหมัน
เดี๋ยวเรา ถ้าเราเดินออกไปแล้วเดี๋ยวเดินกลับมาเดี๋ยว เราไปเก็บที่ตรงที่พาไปดูน้ำที่อาบน้ำอ่ะที่บอกไปอาบน้ำได้
เหรอ อ๋อไปออกไปดีกว่าเพราะว่า
เราก็เดิน
มานี่มันก็ไม่มีผักกูดละเสียเที่ยว
แต่ความมืด
เดี๋ยวเดินล่องลงไปข้างล่างดีกว่ามีผักกูดหน่อย เมื่อกี้ขับรถผ่านมามันมีดงผักกูดอยู่อะ
ใช่มาอยู่ตรง
ประมาณ2 กิโลเดินกลับย้อนไปไม่ไกลหรอก ถือว่าเป็นการออกกำลังกายลดความอ้วนไปในตัว โหมีดอะถือดีๆหน่อยได้ป่ะเสียวแทนเลยเดี๋ยวล้มปุ๊บรถล้มแล้วมันหงายท้องเลยนะ
ลืมมาปอกมา
อ๋อ
ปอกไม่มา ลืมไม่ได้เห็นว่าน้ำมาจากไหน